เอาละเด้อมาแล้วเด้องาน Hilux Festival ของโตโยต้าทองรวยสีมา เขาจัดขึ้นแล้วนะจ๊ะวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 วันนี้เป็นวันแรกเนาะโซนแรกก็จะเป็นการลงทะเบียนการเข้างาน ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจองรถเท่านั้นเด้อแค่มาร่วมกิจกรรมภายในงาน ก็ได้เล่นเกมเพื่อลุ้นรับของรางวัลต่างๆ อันดับแรกเลยนะจ๊ะก็คือจะเป็นกิจกรรมของ Creator Creative ไม่ว่าจะเป็นการเต้นช็อตเก๋ๆลง TikTok นะจ๊ะพร้อมติดแฮชแท็ก Hilux Festival ทองรวยสีมาจ้ายอดกดหัวใจสูงสุดรับรางวัลไปเลยมูลค่า 2,000 บาท และเครื่องใช้ไฟฟ้า 1 คนต่อ1สิทธิ์เท่านั้นเด้อแกเอ้ยภายในงานฉันบอกเลยนะจ๊ะไม่ได้ออมเด้อเขามีเกมให้พวกแกเล่นครับสนุกกับ Hilux Revo พวกแกเอาห่วงไปโดนนะไม่งั้นมันจะลองติ๊ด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 พวกแกไม่ได้คะแนนเลยเด้ออ่ะต่อมาจะเป็นการโยนห่วงสุดแสบแบบชาวเซตรันเนอร์นะจ๊ะอันนี้แกก็ได้คะแนนเอาเด้อแกจะได้10 20พวกแกก็โยนเอาเด้อจ้ะแล้วก็ด่านต่อไปเลยจอดให้นิ่งกลิ้งให้โดน อันนี้แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเลยว่าจะได้คะแนนกี่คะแนน แล้วก็คะแนนรวมนะคะ เพื่อที่จะนำมาจับรางวัลนะจ๊ะรางวัลมีถึง 11 อย่าง 11 อย่างก็ตามภาพเลยเด้อแล้วต่อไปถ้าลูกค้าท่านไหนนะจ๊ะหิวโหหิวโหไม่อยากออกไปกินข้าวมาที่โตโยต้าทองรวยสีมาก็ได้ เรามีบริการอาหารเครื่องดื่มขนมของหวานจัดหนักจัดเต็มจัดใหญ่ให้แน่นอนจ้ะและพอแกยังคิดว่ามันจบแค่นี้แล้วใช่ไหมจ๊ะไม่จบนะจ๊ะสำหรับเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์วันที่ 26 มีกิจกรรมโชว์ก็ปิดโชว์ตูนบอดี้สแลมจ้าฉันบอกเลยว่าอันนี้ก็คือม่วนจ๋อยสุดๆจ้ะต่อไปวันที่ 27 วันชิงช้าสวรรค์แชมป์จากโรงเรียนปักธงชัยประชานิมิตจ้า ฉันบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยสำหรับงาน Hilux Revo Festival นะและถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากที่จะเข้ามาจองรถที่ปรึกษาการขายพร้อมดูแลให้ครบครันเลยใครอยากได้ทั้งรถอยากได้ทั้งบ้านอ้าวรถ Hilux แชมป์ต่อตู้เป็นรถบ้านแบบฉ่ำๆจึ้งๆให้เลยนะจ๊ะพวกแกมาเอารถไปใช้งานได้เลยจ้ะและบอกเลยเพียงแค่วันแรกนะจ๊ะทองแตกไปแล้วเด้อจ้าถ้าใครไม่อยากพลาดงานดีๆกิจกรรมดีๆแกก็เข้ามาหาฉันทั่วฉันอยู่โตโยต้าทองรวยสีมาติดโกบนเฮาจอหอนี่นะแล้วมาร่วมกิจกรรมกันหลายๆเด้อจ้า